ขอนำทุกคนเข้าสู่ เรื่องจริง เรื่องหลอน และเรื่องเล่าที่ชวนขนลุก หากพร้อมแล้ว เพิ่มเสียงให้ดังขึ้นอีก แล้วพบกับ เล่าข้ามคืน คนไทยเรามีความเชื่อแปลกๆเยอะครับ บางอย่างฟังดูเหมือนเอาไว้หลอกเด็ก แต่ผู้ใหญ่หลายคนยืนยันเหมือนกันหมดว่า อย่าทำ หนึ่งในนั้นคือคำเตือนที่ทุกบ้านน่าจะเคยได้ยิน อย่ามองรอดหว่างขา เพราะบางอย่าง ถ้าคุณเห็นมันแล้ว มันจะไม่ยอมให้คุณกลับไปอยู่ในโลกเดิมได้อีก คืนนี้ เล่าข้ามคืนจะพาคุณไปฟังเรื่องของคนที่ไม่เชื่อ คนที่คิดว่าความกลัวเป็นแค่ความคิด จนคืนหนึ่ง เขาก้มลงมอง แล้วเจอสิ่งที่มองกลับมาครับ ผมชื่อต้น อายุ ยี่สิบเก้า ปี ทำงานกราฟิกฟรีแลนซ์ ข้อดีของงานนี้คืออิสระ ข้อเสียคือชีวิตมันไม่มีเวลาแน่นอน บางวันตื่นเที่ยง บางวันนอนเช้า บางคืนทำงานยันสว่าง ชีวิตมันเลยเหมือนหลุดออกจากตารางของคนทั่วไป ผมย้ายมาเช่าบ้านชั้นเดียวเก่าๆแถวชานเมืองเพราะค่าเช่าถูก บ้านมันไม่ได้น่ากลัวแบบบ้านร้าง แค่มันเก่า ผนังมีคราบน้ำ เสาบางต้นมีรอยแตก ผืนไม้ลั่นเอียดอาด กลางคืนถ้าเปิดไฟในบ้านไว้ดวงเดียว เงามันจะยาวจนดูแปลก เจ้าของบ้านชื่อป้าศรี แกเป็นคนพูดน้อย ตอนวันทำสัญญาแกถามผมคำหนึ่งที่ผมจำได้แม่น
ทำงานดึกใช่ไหมเรา
ผมหัวเราะ ครับป้า ดึกเป็นปกติ ป้าศรีพยักหน้าและพูดเหมือนเตือนแบบผ่าน
งั้นก็อย่าชอบทำอะไรแปลกๆตอนดึกนะบ้านนี้
ๆผมคิดว่าแกหมายถึงอย่ามั่วสุม อย่าพาเพื่อนมาส่งเสียง ผมก็รับปากไปแบบไม่ได้ใส่ใจ คืนนั้นผมยกของเข้า กลิ่นไม้เก่า กลิ่นฝุ่น แล้วก็กลิ่นธูปจางๆเหมือนเคยมีใครจุดไว้ ผมไม่ได้กลัว แค่แปลกใจ บ้านเช่าทำไมมีธูป ผมอยู่คนเดียว กินข้าวกล่องหน้าโน้ตบุ๊ก เปิดพัดลมเสียงดังกลบความเงียบ ชีวิตก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนวันศุกร์อาทิตย์แรก เพื่อนสนิทผมชื่ออาร์มแวะมาหา อาร์มเป็นคนขำๆ ปากไว ไม่กลัวอะไร ชอบพูดว่าผีไม่มีจริง มันยืนมองบ้านแล้วหัวเราะ มึงได้บ้านโคตรคุ้มว่ะ แต่บรรยากาศเหมือนจะมีของแถม ผมด่ามันกลับ ของแถมอะไร ของแถมแบบลมเย็นๆตอนตีสองอะไรอย่างงี้ เรานั่งกินเบียร์กันหน้าบ้าน ไฟหน้าบ้านเป็นหลอดกลมสีเหลือง แสงมันไม่สว่างมาก ข้างบ้านเป็นพงหญ้าเตี้ยๆแต่หนา เสียงจิ้งหรีดดังไม่หยุด อามชี้ไปที่มุมหน้าต่างบ้านผม มึงเห็นเงาดำๆตรงนั้นปะ ผมหันไปดู ไม่มีอะไร ไม่มี
อามหัวเราะแล้วลดเสียง มึงรู้ไหม ความเชื่อโบราณอย่างหนึ่งที่กูชอบสุด อย่ามองรอดหว่างขา ผมชะงัก เพราะคำนี้แม่เคยห้ามตอนเด็ก แต่ผมไม่เคยถามเหตุผลจริง ๆ อามทำท่าก้มลงแยกขาเล่น ๆ เขาว่าถ้ามึงมองแบบนี้ตอนกลางคืน จะเห็นคนยืนกลับหัว เห็นผี เห็นของสกปรก แล้วแต่ว่าดวงมึงเปิดไปทางไหน ผมมองมัน มึงก็ไม่เชื่อผี แล้วมึงพูดทำไม กูไม่เชื่อ แต่กูชอบลองของ มันยิ้ม ชีวิตมันน่าเบื่อไง คำนั้นมันแทงผมแบบไม่ตั้งใจ เพราะช่วงหลังๆ ผมก็รู้สึกแบบนั้น ตื่น ทำงาน นอน วนจนวันเวลามันไม่ต่าง คืนนั้น อามกลับไป ผมปิดประตูบ้าน ล็อกกลอน ไฟห้องนั่งเล่นเปิดไว้ดวงเดียว เสียงพื้นไม้ลั่นตอนผมเดินไปห้องน้ำ ผมยืนฉี่แล้วคิดถึงคำอาม อย่ามองรอดหว่างขา ผมอยากขำตัวเองด้วยซ้ำ โตขนาดนี้แล้วยังให้ความเชื่อเก่ามาคุม แต่ความอยากลองมันเกิดขึ้นเงียบๆ เหมือนความคิดที่โผล่มาตอนดึกแล้วไม่ยอมไปไหน ผมลองครั้งแรกในห้องน้ำ ก้มลง แยกขา มองผ่านหว่างขาไปที่พื้น
เห็นแค่กระเบื้องกลับหัว ไม่มีอะไร ผมถอนหายใจเหมือนโล่งใจ แล้วกลับไปนอน คืนต่อมาผมลองอีกที่หน้าห้องน้ำ คราวนี้ปิดไฟเกือบหมด เหลือแสงจากห้องนั่งเล่น ผมก้มลงมอง ก็ยังไม่มีอะไร ผมหัวเราะกับตัวเอง กูเป็นบ้าเลยเนี่ย ผมหยุดทำอยู่สองคืน จนคืนวันพุธ ผมทำงานหนัก ส่งงานลูกค้าเสร็จตีสองกว่า สมองล้า แต่ใจมันนิ่งแปลกๆ เหมือนทั้งบ้านเงียบกว่าทุกวัน ทั้งที่เสียงจิ้งหรีดยังดัง ผมเดินออกไปหน้าบ้านเพื่อสูบบุหรี่ ลมเย็นพัดมาตลอด ไฟหน้าบ้านมันกระพริบวูบหนึ่ง แล้วกลับมาสว่าง ผมยืนมองความมืดข้างบ้าน พงหญ้ามันไหวเหมือนมีอะไรเดินผ่าน ผมหันไฟฉายโทรศัพท์ไปส่อง ไม่มีอะไร ผมควรจะกลับเข้าบ้าน แต่ผมกลับยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนรอให้ตัวเองทำอะไรสักอย่าง แล้วผมก็ทำ ผมก้มลง แยกขา มองลอดหว่างขาออกไปที่ทางเดินหน้าบ้าน
โลกกลับหัว พื้นขึ้นไปอยู่ด้านบน ฟ้าลงมาอยู่ด้านล่าง ทุกอย่างดูเหมือนรูปถ่ายที่หมุนผิดองศา
ตอนแรกไม่มีอะไร แต่ในวินาทีถัดมา ผมเห็นคน ไม่ใช่เห็นแบบยืนตรงๆ ผมเห็นเงาคนในท่าทางแปลกๆ เหมือนคนยืนกลับหัวอยู่ตรงขอบแสงไฟหน้าบ้าน นิ่งและเหมือนกำลังมองมาทางผม หัวใจผมกระตุกแรง ผมรีบเงยหน้าขึ้นทันที ไม่มีใคร ทางเดินว่าง ลมพัด ไฟหน้าบ้านสว่างปกติ ผมยืนนิ่งอยู่เป็นสิบวินาที พยายามบอกตัวเองว่าเมื่อกี้ตาฝาด มุมสายตาหลอก หรือเพราะผมล้า แต่ปัญหาคือ ตอนที่ผมมองลอดหว่างขา เงานั้นชัดเกินไป ชัดเหมือนภาพคนจริงๆ ผมรีบเข้าบ้าน ปิดประตู ล็อกกลอนซ้ำอีกชั้น ผมไม่เปิดทีวี ไม่เปิดเพลง นอนเงียบๆ แล้วพยายามหลับ แต่คืนนั้น ผมได้ยินเสียงพื้นไม้ลั่นตรงห้องนั่งเล่น เหมือนมีใครเดินช้าๆ แล้วหยุดหน้าห้องผม ผมกลั้นหายใจ ไม่กล้าขยับ เสียงนั้นเงียบไป แต่แทนที่ความเงียบจะทำให้โล่งใจ มันกลับทำให้ผมรู้สึกว่า ในบ้านมีอะไรอยู่ด้วย เช้าวันถัดมาผมตื่นสาย แสงแดดส่องผ่านม่าน ทุกอย่างดูปกติ จนผมเกือบคิดว่าคืนก่อนเป็นฝัน ผมชงกาแฟ กินข้าวง่ายๆ แล้วนั่งทำงานต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความแปลกมันเริ่มตั้งแต่เที่ยง ตอนผมเดินไปหยิบของในครัว ผมเห็นเงาคนผ่านไปในกระจกตู้กับข้าว เงามันยาวและเดินผิดจังหวะ เหมือนคนเดินถอยหลัง ผมหันไปทันที ไม่มีใคร ผมยืนค้าง เหงื่อซึมที่หลังมือ ทั้งที่อากาศไม่ได้ร้อน
ผมเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆ เสียงฝีเท้าเบาๆตอนผมอยู่คนเดียว เสียงเหมือนมีอะไรครูดพื้นใต้เตียงตอนกลางคืน บางคืน พัดลมหมุนช้าลงเองเหมือนโดนใครจับ ผมโทรหาอามตอนเย็น มึงว่างปะ มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อย อามหัวเราะ ทำไม บ้านมึงมีของแถมจริงดิ ไม่ต้องกวนตีนมาเถอะ คืนนั้นอามมา เรานั่งกินข้าวหน้าบ้านอีก ผมไม่อยากเล่าหมด เพราะกลัวมันจะหาว่าผมหลอนเอง แต่พออามเห็นผมเงียบ มันก็ถาม มึงเป็นไร ผมสูดลมหายใจ กูลองมองรอดหว่างขา อามตาโตขึ้นนิดๆแล้วหัวเราะ แล้วเห็นไร ผมมองมันตรงๆ กูเห็นเงาคนยืนกลับหัวตรงไฟหน้าบ้าน อามหยุดขำ มันหันไปมองไฟหน้าบ้าน แล้วพูดเบาๆ เออ แปลกว่ะ แปลกยังไง แปลกตรงที่มึงเล่าแล้วกูไม่รู้สึกว่ามึงโกหก มันยิ้มแห้งๆ เอาไง ลองให้กูดูไหม
อย่าเลย มึงกลัว ผมหงุดหงิด ไม่ใช่กลัว กูไม่อยากให้มึงไปทำอะไรโง่ๆ อามยักไหล่ กูว่ามึงเครียด มึงทำงานหนัก มึงตาฝาด ผมพยักหน้าเหมือนจะเชื่อ แล้วเราก็คุยเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิต อามเล่าเรื่องแฟนเก่ามัน ผมเล่าเรื่องลูกค้าที่แก้งานไม่จบ การใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาพวกนี้แหละ มันทำให้เรารู้สึกว่าโลกยังปกติ และบางทีเราเลยกล้าท้าทายสิ่งที่ไม่ควรท้า เกือบเที่ยงคืน อามลุกจะกลับ ผมเดินไปส่งที่รถ ลมเย็นจัด จิ้งหรีดเงียบไปช่วงหนึ่ง เหมือนโดนกดปุ่ม และในช่วงที่เงียบนั้นเอง ผมได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วๆ มาจากพงหญ้าข้างบ้าน ผมหันไปมอง อามก็หันไปมองพร้อมกัน ได้ยินปะ ผมถาม อามไม่ตอบ มันยืนตัวแข็งแล้วกลืนน้ำลาย ไปเหอะ ผมบอก กลับไปก่อน อามขึ้นรถสตาร์ททันที ก่อนขับมันลดกระจกลง ต้น มึงอย่าร้องแบบนั้นอีกนะ มันพูดเหมือนจริงจังครั้งแรก แล้วขับออกไป คืนนั้นผมหลับยาก ผมพยายามไม่คิด แต่ยิ่งไม่คิด ภาพเงาคนนั้นยิ่งชัด ตีสามกว่า ผมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงก๊อกก๊อกที่หน้าต่าง เหมือนมีคนใช้นิ้วเคาะเบาๆ ผมนอนนิ่ง ไม่กล้าหันไป ช้าๆ เป็นจังหวะ แล้วหยุด ผมค่อยๆหันไปมองหน้าต่าง ม่านปิดอยู่ ไม่มีเงาใคร แต่ผมเห็นปลายผมเส้นหนึ่ง เล็ดลอดใต้ขอบม่าน เหมือนมีใครยืนแนบอยู่ด้านนอก หัวใจผมจะหลุดออกจากอก ผมควรลุกไปเปิดม่านดูไหม หรือควรทำเป็นไม่รู้ สุดท้ายผมทำแบบคนขี้ขลาด ผมห่มผ้าคลุมหัว หลับตาแน่น ปล่อยให้เวลาเดินไปเอง เช้าอีกวัน ผมเปิดหน้าต่างดู ไม่มีอะไร แต่ใต้หน้าต่างมีรอยเท้าเล็กๆ เหมือนเท้าเปล่าเหยียบดินชื้น แล้วเดินวนอยู่ตรงนั้น ผมโทรหาป้าศรีถามแบบอ้อมๆว่าบ้านนี้เคยมีอะไรไหม ป้าศรีเงียบไปนาน แล้วพูดเสียงต่ำ
เอ็งไปทำอะไรตอนดึก
ผมนิ่ง ป้าศรีถอนหายใจ อย่าบอกนะว่าเอ็ง มองรอดหว่างขา ผมอึ้ง ป้ารู้ได้ไง คนที่ไปเปิดมุมนี้
คนที่ไปเปิดมุมนี้ มันจะเริ่มเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น แล้วสิ่งที่ไม่ควรเห็น มันจะเริ่มเห็นเราเหมือนกัน
ผมถามเสียงสั่น แล้วต้องทำไง ป้าศรีตอบทันที
อย่ามองซ้ำ อย่าพยายามพิสูจน์ อย่าทัก อย่าเรียกชื่อ อย่าด่า เพราะมันจะจำเสียงเองได้
คืนนั้นผมพยายามทำตาม ผมไม่ออกนอกบ้าน เปิดไฟทุกดวง เปิดเพลงคลอ พยายามทำให้บ้านเหมือนมีคนอยู่เยอะ แต่ความเงียบมันแทรกเข้ามาเสมอ เหมือนน้ำซึมผ่านรอยแตกของผนัง ตอนตีหนึ่ง ไฟในบ้านดับวูบ ทั้งที่ผมไม่ได้เปิดอะไรหนักๆ แล้วไฟติดขึ้นมาเอง ในวินาทีนั้น ผมได้กลิ่นธูปแรงมาก เหมือนมีคนจุดอยู่ข้างหู ผมหันไป หน้ากระจกห้องนั่งเล่น มีคราบเหมือนรอยนิ้วเปียกๆ ลากเป็นเส้นยาวจากบนลงล่าง เหมือนมีใครยืนอยู่ แล้วใช้มือปาดกระจกจากด้านใน ผมถอยหลังชนผนัง มือสั่นจนมือถือหล่น แล้วผมได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ชัดๆ เหมือนคนพูดอยู่หลังผม มองอีกสี วันถัดมา อามไม่ตอบชัด ผมโทรไปสามสายไม่รับ ตอนเย็นผมเริ่มร้อนใจ เพราะอามเป็นคนติดมือถือ ต่อให้ยุ่งแค่ไหนก็ต้องตอบสักคำ ผมขับรถไปหาอามที่คอนโด ยามบอกว่าไม่ได้เห็นมันตั้งแต่เมื่อคืน โทรไปก็ยังไม่รับ ผมกลับบ้านด้วยความอึดอัด เหมือนมีอะไรค้างในคอ พอถึงบ้านป้าศรีมายืนรอหน้ารั้วพอดี แกถือถุงผ้าสีขาวกับพวงมาลัยดาวเรือง
เอ็งไปทำอะไรมา
ป้าศรีถาม ผมไปหาเพื่อน เพื่อนไม่รับสาย ป้าศรีมองหน้าผมแล้วส่ายหัว
มันเริ่มเอาคนรอบตัวเอ็งแล้วล่ะ
ผมหน้าชา ป้าพูดอะไร ป้าศรีวางถุงผ้าให้ ในถุงมีด้ายสายสิญจน์กับเกลือและธูป
คืนนี้เอ็งอย่าอยู่คนเดียว ไปนอนบ้านเพื่อนหรือญาติ
ผมไม่มีใครแถวนี้ ป้าศรีกัดริมฝีปาก เหมือนลังเลจะพูด สุดท้ายแกพูดออกมา
มี ยายแสงอยู่ท้ายซอย แกเคยเป็นคนทำพิธีให้คนแถวนี้ ไปหาแก
คืนนั้นผมไปหายายแสง บ้านยายเป็นบ้านไม้เก่าๆ แต่สว่างและอบอุ่น มีกลิ่นสมุนไพรแห้ง ยายแสงนั่งอยู่หน้าชาน ทำเหมือนรอผมอยู่แล้ว
ผมยังไม่ทันพูดอะไร ยายแสงก็พูดก่อน
เอ็งไปมองโลกกลับหัวมาใช่ไหม
ผมเย็นวาบ ยายรู้ได้ไง ยายแสงถอนหายใจ
คนที่ไปมองแบบนั้นไม่ได้แค่เห็น แต่มันคือการเปิดช่อง พอช่องเปิด ของที่อยู่คนละฝั่งมันจะเริ่มชะโงกมาดู และถ้าเอ็งไปมองซ้ำๆ มันจะคิดว่าเอ็งเชื้อเชิญ
ผมนั่งลงแทบทรุด ถามเสียงแตก
แล้วเพื่อนผม ยายแสงเงียบไป ก่อนจะพูดเบาๆ
มันชอบคนไม่เชื่อ เพราะคนไม่เชื่อมักจะเผลอไปใกล้มัน
ผมกลับบ้านก่อนเที่ยงคืน ผมอยากขับไปหาอามอีกที แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน แชทของอามอย่างเงียบ และความเงียบมันเหมือนเหล็กเย็นๆที่ค่อยๆกดลงหน้าอก ผมทำตามยายแสง เอาด้ายสายสิญจน์มาผูกที่ลูกบิดประตู โรยเกลือตรงธรณี จุดธูปหนึ่งดอกหน้าบ้าน แล้วพูดในใจว่า ผมไม่ได้เชิญใคร ผมนั่งบนโซฟา เปิดไฟสว่าง เปิดทีวีเสียงดังพอให้เหมือนมีคนคุยอยู่
แต่ตอนตีหนึ่งครึ่ง ทีวีดับเอง ทั้งที่ไฟในบ้านยังติด ความเงียบหล่นลงมาแบบหนักมาก เหมือนมีใครปิดฝาครอบโลก จากนั้น ผมได้ยินเสียงพื้นไม้ลั่น มันไม่ได้ลั่นจากแรงลม มันเป็นจังหวะเดิน เสียงเดินจากห้องครัว มาห้องนั่งเล่น หยุดหน้าประตูห้องผม ผมนั่งตัวแข็ง เหงื่อเย็นเต็มหลัง ผมไม่กล้าหันไป เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ชัดกว่าทุกครั้ง เหมือนคนพูดติดหู มองอีกสิ ต้น ผมผงะ มันรู้ชื่อผมได้ไง ผมกำหมัดแน่น พยายามไม่ตอบ ยายแสงบอกห้ามทัก ห้ามด่า ห้ามเรียกชื่อกลับ แต่เสียงนั้นหัวเราะเบาๆ แล้วพูดเหมือนหยอกเล่น มองสิ จะได้รู้ว่าเพื่อนเอ็งอยู่ไหน ประโยคนั้นทำให้ผมสติแตก ภาพอามผุดขึ้นในหัว ผมคิดว่า หรือมันกำลังหลอก หรือมันกำลังบอกความจริง ผมลุกขึ้นยืน มือสั่น เดินไปที่กลางห้องนั่งเล่นอย่างช้าๆ หัวผมตะโกนว่าอย่า แต่ร่างกายเหมือนถูกจูง ผมก้มลง แยกขา มองลอดหว่างขาไปที่ประตูบ้าน โลกกลับหัวอีกครั้ง และครั้งนี้มันชัดจนเหมือนยืนอยู่ตรงหน้า ผมเห็นอาม แต่ไม่เหมือนอามที่ผมรู้จัก มันยืนกลับหัวอยู่หน้าบ้าน เสื้อยับ ตาแดง ยิ้มกว้างจนเห็นฟัน เหมือนอยากพูดแต่พูดไม่ได้ และข้างหลังอาม มีร่างสูงกว่าคน ผอมยาวผิดสัดส่วน ไม่มีหน้า เหมือนพื้นที่มืดที่ถูกตัดมาเป็นตัวคน มันยืนก้มมองลอดหว่างขากลับมาที่ผม
วินาทีนั้นเอง ผมรู้สึกเหมือนตาตัวเองโดนจับ เหมือนมันล็อกสายตาผมไว้ แล้วดึงผมเข้าไปในความมืด ผมอยากเงยหน้า แต่เงยไม่ได้ เหมือนคอถูกกด เสียงในหัวผมดังซ้ำๆ อย่ามอง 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 แต่สายตาผมยังคาอยู่ เหมือนถูกสั่งให้ดูจนจบ อามขยับปาก เหมือนพยายามพูดคำหนึ่ง ผมอ่านปากมันได้ หนี ทันทีที่คำนี้จบ ไฟหน้าบ้านดับวูบ ความมืดกลืนทุกอย่างหายไป ผมเงยหน้าขึ้นได้แล้ว ผมทรุดลงกับพื้น หายใจเหมือนคนจะตาย มือเย็นจนชา เสียงพื้นไม้ลั่นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันใกล้มาก เหมือนมันอยู่ในห้องเดียวกับผมแล้ว ผมไม่คิดอะไรแล้ว คว้ากุญแจรถ วิ่งออกประตูหลัง เหยียบเกลือกระจาย ได้ยินเสียงหัวเราะลากยาวตามหลังมา
ผมขับรถไปบ้านยายแสงทั้งสภาพนั้น ใจเต้นจนเหมือนระเบิด ยายแสงเปิดประตูให้ พอเห็นหน้าผม แกหลับตาเหมือนรู้ทุกอย่างแล้ว
เอ็งมองซ้ำแล้วใช่ไหม
ผมพยักหน้า น้ำตาไหลแบบไม่รู้ตัว ยาย มันรู้ชื่อผม มันเอาเพื่อนผม ยายแสงพาผมนั่ง แล้วพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ผมเย็นไปทั้งตัว
มันไม่ได้เอาเพื่อนเอ็งหรอก มันเอาทางผ่านเพื่อนเอ็งเพื่อจะมาเอ็ง
ผมนอนที่บ้านยายแสงคืนนั้น ยายจุดธูป วางขันน้ำมนต์ ผูกด้ายที่ข้อมือผม แล้วสั่งผมเสียงเข้ม
พรุ่งนี้เช้า ไปขอขมาที่หน้าบ้านเช่า แล้วเก็บของย้ายออกทันที อย่าหันกลับไปมองบ้านตอนเดินออกมา อย่าก้ม อย่ามองมุมแปลก อย่าตอบเสียงที่เรียก
ผมพยักหน้ารัวๆเหมือนเด็ก เช้า ผมกลับบ้านเช่า แสงแดดทำให้ทุกอย่างดูธรรมดา จนเหมือนคืนก่อนเป็นฝันร้าย
แต่พอผมเปิดประตูเข้าไป กลิ่นธูปแรงมาก ทั้งที่ผมไม่ได้จุดอะไรไว้ในบ้าน ในห้องนั่งเล่น มีรอยเท้าเปียกเดินวนเป็นวงกลม รอยเท้าเป็นเท้าเปล่า และทุกคู่ ปลายเท้าชี้เข้าหากัน เหมือนยืนล้อมอะไรสักอย่าง ผมไม่กล้าเดินเข้าไปกลางวง รีบเก็บของเท่าที่จำเป็น เสื้อผ้า ใส่ถุง โน้ตบุ๊ก ฮาร์ดดิสก์งาน ของสำคัญ ระหว่างเก็บของ ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ดัง เป็นเบอร์อาร์ม หัวใจผมแทบหยุด ผมหยิบขึ้นมาดู มือสั่นจนเกือบทำตก หน้าจอขึ้นชื่อ อาร์ม ผมควรรับไหม ถ้าอาร์มยังมีชีวิต ผมต้องรับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ ยายแสงบอกห้ามตอบ เสียงเรียกดังซ้ำ ยาวเหมือนตั้งใจให้ผมหยุดทุกอย่าง ผมกัดฟัน กดเสียงดัง แล้วโยนโทรศัพท์ลงกระเป๋าแบบไม่มองหน้าจออีก
ผมออกจากบ้าน ยืนหน้าประตู พนมมือไหว้ในใจ ผมขอขมา ถ้าผมล่วงเกินอะไร ผมไม่ตั้งใจ ผมขอให้จบกันแค่นี้ แล้วผมลากกระเป๋าเดินออกมา หัวใจเต้นแรง แต่ผมจำคำยายแสงได้ อย่าหันกลับ ผมเดินไปถึงรถ เปิดประตูกำลังจะขึ้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากในบ้าน เสียงอามชัดมาก เหมือนยืนอยู่หลังหน้าต่าง ต้น กูอยู่ในนี้ ผมแข็งทื่อ น้ำตาผมไหลอีกครั้ง เกือบจะหันกลับไปมอง แต่วินาทีนั้นเอง ผมนึกถึงคำพูดเมื่อคืน หนี ผมกัดฟันแน่น ขึ้นรถแล้วสตาร์ททันที ขับออกไปโดยไม่หันกลับ กระจกมองหลังสะท้อนบ้านเช่าที่ไกลออกไปเรื่อยๆ ผมไม่อยากมอง แต่สายตามันเผลอ
และในเสี้ยววินาทีนั้น ผมเห็นเงาคนยืนกลับหัวอยู่หน้าบ้าน ไม่ใช่อาม เป็นร่างสูงไม่มีหน้ากำลังก้มมองลอดหว่างขา มองตามรถผมไป ผมเหยียบคันเร่งจนสุด หัวใจเหมือนจะขาด จากวันนั้นผมย้ายที่อยู่ เปลี่ยนเบอร์ เลิกทำงานดึก พยายามกลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ แต่สิ่งที่ผมได้จากคืนนั้น คือผมไม่กลับมาเป็นคนเดิมอีก เพราะบางคืน เวลาผมหยิบของตกพื้นแล้วเผลอก้ม ผมจะเห็นเงาในมุมสายตา เหมือนมีใครยืนกลับหัวอยู่ไกลๆ บางครั้งในกระจก เงาผมเหมือนช้ากว่าตัวจริงครึ่งจังหวะ เหมือนมันไม่ใช่ผมทั้งหมด ผมไม่รู้ว่าอามตายหรือยังมีชีวิต ผมไม่รู้ว่าคืนนั้นคือผีหรืออะไร ผมรู้แค่ว่า ถ้าคุณเปิดช่องให้มันเห็น มันจะจำคุณได้
และมันจะรอให้คุณเผลอก้มลงมองอีกครั้ง ความเชื่อบางอย่างไม่ได้มีไว้ให้พิสูจน์ครับ มันมีไว้ให้รอด ถ้าคืนนี้คุณอยู่คนเดียว แล้วนึกสนุกอยากลองของ อยากรู้ว่าโลกกลับหัวเป็นยังไง ผมขอเตือนแทนคนเฒ่าคนแก่ทุกคนว่า อย่ามองรอดหว่างขา เพราะบางสิ่งไม่ได้ต้องการให้คุณเห็นมันก่อน แต่มันต้องการให้คุณเป็นคนที่มันมองเห็นครับ คืนนี้เล่าข้ามคืน ขอให้คุณนอนหลับโดยไม่ต้องหันไปมองมุมมืดไหนอีก แล้วพบกันใหม่ ถ้าคุณยังไม่เผลอก้มลงมองครับ